ข้นๆเลยดูค่ะ นี่ โอ้โห หอมแดงดูค่ะ ไป อร่อยมาก เขาเรียกมะม่วงอะไรคะทุกคน เปรี้ยวแต่อร่อยนะคะ อันนี้คือสีส้มแห้งอ่อนๆนะคะทุกคน มาลอง บ่ไหวแล้ว